ลืมรองเท้าวิ่ง carbon plate ไปก่อน เพราะตอนนี้รองเท้าปีนเขาอย่าง Salomon คือ must have item ของวงการแฟชั่นหรูไปแล้ว นี่คือผลจากเทรนด์ Gorpcore แฟชั่นที่เอาชุด outdoor มาใส่ในชีวิตประจำวัน ความจริงจังของแฟชั่น กันน้ำทนทาน กลายเป็นความหรูหราใหม่ที่คนอยากได้ Salomon มีรูปทรงที่โดดเด่นมาก ดู Aggressive ก้าวร้าว และ Technical รุ่นอย่าง เอ็กซ์ ที หก หรือ เอ ซี เอส Pro ที่เต็มไปด้วย detail และเทคโนโลยี มันทำให้ vibe ที่เท่ และต่างจาก sneaker ทั่วไป การร่วมงานกับดีไซเนอร์ระดับโลกทำให้ Salomon ไม่ใช่แค่แบรนด์ trekking อีกต่อไป collab เหล่านี้ยกระดับให้ราคาสูงขึ้น และถูกจัดเข้าอยู่ในหมวดหมู่ Luxury Streetwear ทันที สรุปง่ายๆ คือแฟชั่นไม่ได้ต้องการความสวยงามฉาบฉวย แต่ต้องการฟังก์ชันจริงจัง และความหายาก Salomon ตอบโจทย์ทั้งหมดนี้ได้ลงตัว คุณคิดว่าแบรนด์ต่อไปจะฮิตในเทรนด์ Gorpcore คือแบรนด์อะไร คอมเมนต์มาแชร์กัน ก่อนที่ราคาจะพุ่งไปมากกว่านี้